อุตารัญจาติสังราชาภูเวโรปัสสะสติกุมภานาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสกุตติตัสสะหาโวอินตมานามาอปาลาอิติมันโตสุติมันโตวันนะ
ไปหาหมอ
จะทำพิธีสูตรถอนนะคะพี่น้อง
แถวน่ะมันเหียนเขาเหียนเขาบ้าน
รอคุณแม่เอาขันหาขันแปดมาอยู่
มันหลังแม่งแถวเล่า
เอาแถวสร้างรถแถวสร้าง
เพิ่นจะเฮ็ดพิธีสูตรถอนให้
เพิ่นเกี่ยมกันรอถอดเดี่ยนั่นเลยค่ะ
แล้วก็จัง ถวายสังฆทานล่ะค่ะ
ใส่ยาสีฟันเพื่อให้ ดีเกี่ยวกับบอลอนโนโย
ตอนนี้ทีมงานทุกคนนะคะก็ออกมารอนะคะ ที่จะร่วมทำพิธีนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ
เป็นไงค่ะ
อากาศว่าไทยที่
มันเขาของไผของมันเราครับเปิดแอร์ชวน
เมื่อครูยังบ่ได้ห้องแอร์แต่ที่ขาด อากาศบ่ไทยที่เนาะ มันมาบอกเลขว่า
บอกอยู่ค่ะมาบอกหมู่บ้าน บ้านนั้น เพิ่นว่าเว้าน้ำไผอ่ะเขาบ่มีไผเว้าน้ำไห้มาเขา เขาเลยว่าไผสิไปเว้าน้ำเนาะตายแล้วเขาเลียวบ่เห็นแหม กะจังว่ากะจังว่าเฮ็ดให้ก่อนล่ะค่ะเฮ็ดสูตรถอดออกให้แล้วนะจังสิบ่ได้อยู่
แล้วก็ถวายสังฆทานในมัน
แม่น
ไป
แม่น
ไปบ่ค่ะ
ไปนี่แต่เขาไปเฮ็ดแต่จังซั่นบ่ ที่วนไปวนมานี่ เอาหลานอาจารย์นั่นรถชนกันสามขั้นตายเบิดเมียเอี้ยน้องลูก ที่มางานบวชน่ะ
โอ้ยบ้านแม่เยวนาพ่อก็แม่เยวนา
บ่ อันนั้นน้องแสนหา มันมามันมาหอดนี่แต่เศษรถชนกันตายย่ามมือเท่า บ้านย่ามมาแรกมากขึ้นอยู่บ้านติดกันเรื่องสิ รถมันก็แล่นเข้าไปเนี่ย รถแล่นเข้าไปไฟกับซองเข้าไปคนก็เห็นบัด เอาไปอ่านงานขึ้นมาไว้เถอะสัน ขึ้นมาไว้แต่บ่ถามเขาถามนี่แหละท่านบอก เห็นบัดทุกคน
เดี่ยวเขาทางไหน
แต่บ้านโทรมาถามนะ โทรมาถามนั่นนี่ว่าเอาคนขึ้นมาไว้เนี่ยเขาตายเบิดไอ้ซุ่มเนี่ยนะ ไอ้ซุ่มอยู่หันเนี่ยอยู่บ่ได้เหรอ เห็นเขาแท้ๆเนี่ยย่างตอนนี้ของแต่ว่าถาม บัตรประธาน
เอานี่ให้หน่อย
ยังจะใช้อะไรจะแจ้งว่า
ขั้นแกงขั้นแกง
นี่
นั่นนั่นนั่นจานเขาแต่งไปแล้วเอาตะดอก
มา
อันนี้ไข่
อันนี้ไข่
เก่าแล้วไม่ใช่ความแล้วหลงหนาหนาแล้วบอก
หนึ่งหาหนึ่งแปด
เราที่ว่า
นั่งนั่งนั่ง
น้ำหอมเนี่ยเฮ็ดดีกว่าน้ำหอม
ทุกกระแยก
เอาใส่ได้เอาใส่ได้ไหม
ใส่น้ำหอม
แต่ลูกอุ้มลูก
น้ำหอมเขาเขานี่แต่เอาไป เขานี่มันม้วนเลย นั่งรถ
แม่โอ๊ตไปเอาขันน้ำมันมาให้
หมอเนี่ยขันน้ำมันมีอะไรน่ะ
อันละมัน
ใส่น้ำหอมใส่
มันใส่กับบีบี
เอาใส่หวานหอมใส่หวาน
ได้บ่
แต่จังว่า
ขันขันขันแจก
แต่จังว่าอย่ามา ย่านไม่มีอะไรแต่สีย่างวน
มาวนไปวนไปมา บ้านน้ำสาวกินไข่เสือก่อนเลยกินไข่มันกับไข่มันจักว่ามันต่าง บางทีพ่อแม่เขา
ที่แรกกันว่าว่าสิเมียมันที่สามพร้อมกันก็กันเปิดวงใหม่
ที่สามอาจารย์ว่า
พาสามเพิ่นก็ว่า มันเหมือนมงคลก็เหมือนเห็นบ่เป็นคนตะเฮ็ดใจกัน
ยังเจ้ายังใส่
ขั้วห้องนะขั้วห้อง
มาสิมาเอาแนวกินอยู่ขั้วใส่แนวกินอยู่ใส่
เจ้าผู้เป็นทุกอย่างเออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไปตามมากันนะน้อยมีอยู่มันอันเดียวนึง
เอาเอามาเจ้า
แนวกินแม่ใส่หมอ
เออย่างไปคั่วหั่นล่ะ ไปย่าไปเอาน้ำเพชรแน่
แล้วขายแล้วกัน นะพวก ขายแล้วกันแล้วเราสิน้อยใจ ให้ปลอมเกียบว่าคือปืนเกียด เห็นไหม ไปอึงไปอึงเกียดนึกออยได้เนี่ยย่ายปลอมเกียดเดี๋ยวไม่ต้องขางได้ยังเนี่ย
เที่ยวลงบนบ่
เอาใส่ละเอา เอามา ใต้เทียนบานน่ะพัวผู้ละทงเด้อ ใต้ใต้เบิด ใต้ ใต้เบิดกว่าในเทียน นั่งลงบานเพิ่มตัวนั่งได้วะ นั่งเก้าอี้ นั่งมาได้กันยืยนั่งเอา ก็บ่นั่งเก้าอี้ยืย
นั่งได้อยู่ค่ะ
แม่แม่
อ่านั่งยายป้อมหัวหน้าหมู่ จะทำทางยางยังสั่นละไอ้
จังมาให้เฒ่าติ
เราพ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุนันตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเยนะ
ปัทวิง
อวิปวาโสสัมมโตยติสังฆัสสะตัสมาตุนิเอวเมตังธารยามิ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ตังปัทวิงอวิปวาโส สมุหนติเอตัสสะอวิปวาตัสสะสมุขโต โสสังเคนะอวิปวาโส ธรรมติสังฆัสสะตัสมาตุนิเอวเมตังธารยามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ ตังปัทวิงอวิปวาโส สัมมโตยติสังฆัสสะปะตะกลังสังโฆ ตังปัทวิงอวิปวาสังสมุหนติเอตัสสะอวิปวัตตัสสะสมุขโต โสตุนัสสายาสานาคมติโสภาสยะสมุขโตโสสังเคนะอวิปวาโสคมติสังฆัสสะตัสมาตุนิเอวเมตังธารยามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ ตังปัทวิงอวิปวาโส สัมมโตยติสังฆัสสะปะตะกลังสังโฆตังปัทวิงอวิปวาสังสมุหนติเอตัสสะอวิปวัตตัสสะสมุขโต โสตุนัสสายาสานาคมติโสภาเสยะสัพพุนาตุเมภันเตสังโฆ ตังปัทวิงอวิปวาโสสัมมโตยติสังฆัสสะปะตะกลังสังโฆตังปัทวิงอวิปวาสังสมุหนติเอตัสสะอวิปวัตตัสสะสมุขโต โสตุนัสสายาสานาคมติโสภาสยะสมุขโตโสสังเคนะอวิปวาโสคมติสังฆัสสะตัสมาตุนิเอวเมตังธารยามินะโมถอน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 สุขมรุกุเกียนปัจจุบันเป็นหายะ เอาต่อมาพวกเอาไปถิ่มซีทิศเด้อมาน้ำมา มีน้ำวะ น้ำมากวนนึง เอามาเสิร์ฟจังหวัด ปุริมันจาติสังราชาราชาทาโสปัสสะสติคันธปนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตติตัสสะหะโวอินทมานา มหาปาลาอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโต อิโนโมตมานาอภิกามุภิกุนังสมิติง ปัจฉิมันจติสังราชา วิรุณปปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตติตัสสะหะโวอินทมานา มหาปาลาอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโต อิโนโมตมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติง กาลัญจติสังราชาภุเวโรปัสสะสติกุมภานาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตติตัสสะหะโวอินทมานามหาปาลาอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโต อิโนโมตมานาอภิกามุงภิกุนังสมานังอุตตารัญจติสังราชาภุเวโรปัสสะสติยขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตติ โออินทมานามหาปาลาอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เอาไปถิ่มสี่ทิศห้ามคุยกัน สี่ทิศ ทั้งใต้ ทั้งเทินออกทั้งตกทั้งเหนือ ไอ้ สี่ทิศพุละอันกระท่อง เออสี่ทิศ
ทางนี้กับ ทางนี้กับคุณว่า
วัดไปตัว
ฝากเยี่ยมไปอยู่นี่
เออ
บ้านแจนี่ก็แจวัดนั่นตัว
เออ
อันนี้ก็ฝากหม้อไปทั้งนั้น
ฝากแจวัดไปทั้งตัว นอกบ้านบ่ครับหรือว่านอกไปครับ
นอก
บ่ดินเฮี้ยนนี่ล่ะ
เอากันอยู่แล้วนะ
นี่ฝากฝากหม้อไปนี่ทั้งหมดฝากหม้อ
เอาใจฝากแต่เอาเอาไป
ห้ามเว้ากันเด้อจับแล้วก็ย่างไปโลด
เอาไปของมัน
เอาไปทิมของไปของมัน
ของมันหันหลังหันหลังกลับไปแล้วเอาไป
โอ้ยจะหมวกเพื่อนเด้อ
ยาหมวกขึ้นเด้อพญโอด
อาจารย์
แต่อาจารย์บิวคุณนึงไปทั้งคุณเด้อทั้ง
คุยกันห้ามคุยกัน
ห้างห้องสเตย์คุณนึงอันพ่อยังโอไปทั้งที่บ่ ไปทั้งที่ทั้งคุณ
ไอโอไปทางไหน เออทางตะวันออกเด้อ
โอ้ยกสิตั้งขอบหมอกไปอยู่รถกันบอก มาโอนไปทั้งแต่เป็นโต๊ะเหมือน สวดมนต์ เอาก็ซีที่เด็กฝากเพื่อนเพิ่น